สวัสดีค่ะ มาจะพาทุกคนมากินซุปเห็ดค่ะ เออขอโทษ ซุปบักถั่วค่ะ เห็นบ่คะ เมื่อกี้น่ะเฮ็ดแล้วก็มาซุปกิน อาหาร อาหารพื้นบ้านเรา มีหยังก็กินแบบนั้นนะคะทุกคนเนาะ มามามากิน มากินมานำกัน ขอคุยแหน่จักหน่อย ขอเสียมารยาทแหน่จักหน่อย คำใหญ่ๆแหน่เด้อค่ะ กินไป นึกว่าตอนนี้กำลังนั่งอยู่เถียงนา เกี่ยวข้าวขึ้นมาใหม่ใหม่ แม่ซุปบักถั่วสู่กิน อืม เนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็คือสิเป็นคือกัน เป็นลบ กินอ่างทุกคนก่อน แซ่บหลายหลาย รสชาติของ ของเขียด เขียดน้อยที่เรา ที่คั่วแล้วเรามาตำอะ มันเป็นอิหยังที่แบบ ก็คล้ายคล้ายบ่ต่างจากพวกปลาย่างปลาอิหยังจั่งซี้นะ ก็แซ่บดีคือกัน ก็บ่ใช่ว่าสิได้กินง่ายง่ายเดะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่คนไทยคนหนึ่งเพิ่นอยู่นี่เพิ่นแบ่งมาให้ มีหยังก็ เราคนไทยอยู่นำกันเนาะ มีหยังที่ได้จากเมืองไทยมาก็แบ่งปันกันกิน ประมาณนี้ค่ะ นี่คือนิสัยคนไทยไปอยู่ไสก็มีแต่ความแบ่งปัน อืม สลัด หือ โอ๊ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ยั่วน้ำลายทุกคนอีกแล้ว แซ่บหลายค่ะทุกคน มามามากิน กินให้กันเบิ่ง เมื่อกี้กล่องข้าวอยู่ทางซ้าย แบ่งมาอยู่ทางขวา เปลี่ยนมาอยู่ทางขวา ทางขวามือขวาสะดวกกว่า อืม แซ่บอีหลี แซ่บหลายๆ บ่แม่นญ้องเจ้าของ <laughs> อาหารทุกอย่างเรามีเราก็กินแบบในในตู้เย็นน่ะค่ะทุกคนมีในตู้เย็นเรามีอิหยังแหน่ บางครั้งการปรุงอาหารเนี่ยมันบ่ได้จำเป็นต้องแบบว่าเออเครื่องต้องครบต้องหยัง ถ้าเราหาบ่ได้ สิ่งที่เราต้องแก้ไข แก้ไขสถานการณ์ ยามคับขันนี่เราก็ต้องเออมีหยังเราก็ใส่ไปตามนั้นบ่เอออันนั้นบ่มีอันนั้นบ่มีบ่แซ่บบ่เป็นหยังคือ มันอยู่ในใจเราอยู่แล้วว่าแซ่บบ่แซ่บเพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านเรากินหยังแล้วก็แล้ว แต่ว่ากินกินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกินเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะพยายามอาหารอิหยังที่อยู่ในมีตู้เย็นเราซื้อมาเก็บไว้ อืม เดี๋ยวต่อไปมันก็สิเสียก็เป็นการถิ้มเงินถิ้มทองไปโดยเปล่าประโยชน์ เราก็พยายามเอาของที่มันยังแบบยังใช้ได้ยังบ่ทันได้เบิดอายุนี่เราก็เอามากินอย่างพวกผักพวกหยังถ้าเกิดว่ามันเริ่มเหี่ยวเริ่มหยังแล้ว แต่อันใดที่เราพอเด็ดเด็ดกินได้ก็สิมาแกงมาอ่อมหรือมาอิหยังกินตามอาหารไทยที่เราพอเฮ็ดได้ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ เดี๋ยวขอกินแบบบ่มีมารยาทก่อนเด้อ เพราะว่าหน้ากล้องอะ มันอยากอายกิน เดี๋ยวแบบกินมูมมามบ่ได้นะคะเนาะ สร้างภาพแหน่จักหน่อยหน้ากล้อง เดี๋ยวขอหลังกล้องก็ขอกินแบบตามสไตล์ที่เจ้าของกินเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องหวานใจกรรมกร ก็พยายามที่สิเปลี่ยน อ่า คอนเทนต์ในการทำใหม่ เพราะว่าการเฮ็ดอาหารอิหยังนี่เจ้าของก็มักเฮ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าการเฮ็ดคลิปตัดคลิปอิหยังนี่ก็สิยังบ่ทันได้ เอ่อ อิหยังเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ยังบ่ทันได้แบบเป็นอิหยังเท่าใดก็ขอฝากทุกคนไว้นำว่า จั่งใดก็ฝากติดตามไว้นำ อ่า ผิดพลาดประการใดหรืออยากแนะนำในการทำคลิปเติมโน่นเติมนี่อิหยังก็ให้ทุกคนแนะนำมาเด้อค่ะเด้อ ก็น้อมรับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ให้คำแนะนำ จะได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเจ้าของ เพราะว่าต่อไปมันก็อาจสิมีการเฮ็ดอาหารเฮ็ดอิหยังทั้งอาหารฝรั่งทั้งอาหารไทยปนเปื้อกันไป แล้วพี่หวานใจก็ต้องเออ ไปหาวัตถุวัสดุอิหยังต่างๆในการทำคลิปที่มันโอเค ที่มันดูดีกว่านี้ ที่มันสามารถเฮ็ดให้ทุกคนได้เห็นได้เนาะค่ะเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนหลายๆก็ขอตัวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เมนูหน้าคืออิหยังเราก็เฮ็ดตามที่เรามีในตู้เย็นประมาณนั้นล่ะค่ะ โอเคทุกคน สวัสดีค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ